ครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาที่จะมีความแปรปรวนเพื่อเปลี่ยนฤดูให้เราต้องปรับตัวกันนะครับ เป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม มาดูกันว่ายังมีความแปรปรวนก่อนที่เราจะเปลี่ยนฤดูในช่วงกลางเดือนนี้อย่างไร ครึ่งแรกเดือนพฤษภาคมยังเป็นช่วงปลายฤดูร้อนอยู่นะครับ จึงยังต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว และร้อนจัดต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว ทิ้งท้ายก่อนจะสิ้นสุดฤดูร้อนในช่วงกลางเดือน เพราะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ยังปรากฏตัวปกคลุมไทยตอนบนไม่ไปไหน ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังพัดปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแปรปรวนในบางพื้นที่ สถิติอุณหภูมิสูงที่สุดเดือนพฤษภาคมในรอบ 73 ปีที่ผ่านมาพบว่ายังมีโอกาสเจอร้อนสุดๆ ทะลุเกิน 40 องศากันได้อยู่นะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าโอกาสที่จะเกิดก็คืออยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี่แหละ เพราะพอเข้าครึ่งเดือนหลังก็จะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แบบนี้ก็ชัดเจน แม้จะมีความเสี่ยงที่ความร้อนหนักๆ ยังเจอได้อยู่ แต่ขอให้อดทน เพราะแนวโน้มอุณหภูมิในแต่ละสัปดาห์จากนี้ก็จะลดลงได้เรื่อยๆ แต่ขอให้ระวัง ฝนในช่วงครึ่งเดือนแรกยังมาได้ในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตก หรือที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนได้อยู่ ต้องรอลมเปลี่ยนทิศเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เพื่อเข้าสู่ฤดูฝน ลักษณะของฝนอันตรายแบบนี้ก็จะหายไปสำหรับพี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันท่านต้องปรับตัวกับการมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อเข้าหน้าฝน ฝนจะชุกและหนักขึ้นอีกคลื่นลมฝั่งอันดามันก็จะมีกำลังแรงด้วยนี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งแรกเดือนพฤษภาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว